ไวท์ชาแนลเสนอโลกสวยด้วยอิสลาม อัสสลามอะวยกุมครับอาจารย์อัสสลามอวยกุลค่ะอัสสลามอวยกุมครับอัสสลามอะวยกุมครับอาจารย์อัสสลามุสสลามเอานนี้เอาเองเหรอเนี่ยครับผมครับเม,ไ,มไรเนี่ยครับเนี่ยเพิ่งมาถึงครับอาจารย์พอดีผมเอาหนังสือกับเอกสารวิทยานิพนธ์ที่อาจารย์สั่งมาส่งครับ อ๋อแล้วก็<อ>จะมาทำไมไม่โทรบอกกันละ่ะผมโทรหาอาจารย์ตั้งน,นานแล้วครับอาจารย์ไม่รับสายผมเลยครับเหรอแสดงว่าอาจารย์เล่นกับลูกอยู่นะหรืมีเสียงเอาไว้ครับไปยังไงเข้าไปในบ้านก่อนซื้อ,อไปกินน้ำเย็นๆก่อนครับผมแล้วก็นี่มารอหน้าบ้านอาจารย์นานหรือยังเนี่ยก็สักพักเองครับอาจารย์เด<อ>ี๋ยวไปนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เอาน้ำให้ครับผมได้ครับอาจารย์ ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากซะด้วยดื่มน้ำเย็นเย็นก่อนละกันครับผมอ้โเอาจารย์ก็รอครับอยู่บ้านเนี่ยอาจารย์ดูเป็นคนละคนกับที่มหาลัยเลยนะครับผมว่าผมก็ปกติดีนะก็อยู่ที่มหาลัยอาจารย์ดูเป็นคนเครียดสอนที่เนี่ยนักเรียนกลัวจนแทบต้องไปดรอ แต่พอมาอยู่ที่บ้านเนี่ย <Wow. S 1> กลับกลายเป็นแฟมิลี่แมนซะงั้น <laughs> ผมก็แค่แยกบทบาทเท่านั้นเอง hmm. แล้วก็อยากมีเวลาอยู่กับลูกๆให้มากๆหน่อย hmm. แล้วนี่อาจารย์ต้องรีดผ้าเองด้วยหรอครับ <laughs> ปกติเนี่ยภรรยาจะเป็นคนทําแต่ว่าวันนี้เขาออกปธุระกับน้องชาย <laughs> เห็นเขาเหนื่อยๆ <laughs> ก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาเขาบ้าง ผมขอถ่ายรูปอาจารย์ลง Facebook ได้ไหมครับอุ้ยอุยอุยมียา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 ผมก็ชอบออกสื่อเท่าไหร่ผมว่าอาจารย์คงไม่ใช่ไม่ชอบออกสื่อละมั้งคงเป็นเพราะว่าอาจารย์เนี่ยกลัวคนเห็นแล้วจะหาว่าอาจารย์เป็นคนกลัวเมียเอ้ยกลัวภรรยาซะมากกว่าอย่าพูดว่ากลัวสิเรียกว่าให้เกียรติจะดีกว่านะภรรยาเนี่ยสมควรได้รับความรักและการเข้าใจผมอยู่บ้านเนี่ยก็เห็นว่าเขาเองก็แทบไม่ได้หยุด ทำนู่นทำนี่ตลอดอืออาจารย์นี้อาจารย์ก็ต้องช่วยทําเลยสิครับอผมเนี่ยก็อยากเป็นเหมือนท่านนาบีขนาดท่านเป็นถึงผู้ปกครองอาณาจักรอิสลามภารกิจท่านก็ออกจะเยอะแยะแต่รู้ไหมพอเวลาท่านกลับบ้านเนี่ยท่านก็ทํางานบ้านปะชุนซ่อมแซมเสื้อผ้าท่านเป็นผู้ที่เข้มแข็งในยามสงครามแต่กลับอ่อนโยนกับเด็กๆ ท่านมักจะแสดงความรักด้วยการกอดและการหอมผมว่านะท่านนาบีของเราเนี่ยคือพ่อบ้านตัวอย่างเลยนะผมเห็นอาจารย์พูดแบบนี้แล้วผมชักอยากจะเป็นพ่อบ้านตัวอย่างบ้างแล้วสิก่อนจะไปถึงขั้นนั้นน่ะหาภรรยาก่อนไหมอาจารย์ก็พูดซะผมไปไม่เป็นเลยนะครับ <laughs> ไหนเราขอดูอาไป ท่านรอซูนสล,ลลลฮุอะัยฮิวะสลัมได้กล่าวว่าผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่พวกท่านได้แก่บุคคลที่ปฏิบัติอย่างดีที่สุดต่อครอบครัวของเขาและฉันเป็นผู้ปฏิบัติอย่างดีที่สุดต่อครอบครัวของฉันในหมู่พวกท่าน